อีหนู อ้าวไม่เห็นเราเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครอะเร็วที่สุด
เดี๋ยวก็รู้
ใครถึงก่อนอ่ะก็เร็วที่สุดนั่นแหละ
ยังไงอ่ะหนูก็ถึงก่อนเพราะรถเจ๊แบตจะหมดแล้ว
อย่ามั่วยังไงนั่นไม่รถพี่แล้วพี่อะแรงสุดในบ้านแล้ว
อย่าอย่ารถหนูต้องหา
ดูซะก่อนพี่จะแต่งมาเยอะ
เดี๋ยวก็รู้
ขี้โม้กันทั้งคู่นั่นแหละถึงแบตใกล้จะหมดอ่ะก็แรงอยู่ดีนั่นแหละมาเลยแข่งกันเลยดีกว่า
ก็มาดีครับ
รออะไรอ่ะ เตรียมตัวเด็
Run.
ลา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 ลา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 เฮ้ย นั่นมันอีหนูนี่นะ มอไซค์มันไปไหนอะทำไมวันนี้ขี่จักรยานอะ เอ้าอีหนู
สวัสดีครับป้า
เอ้าอีหนู สวัสดีเอ้าอีหนูแล้วทำไมวันนี้ขี่จักรยานมอไซค์ไปไหนอะ
เรื่องมันเศร้าครับป้า มอไซค์อยู่ไฟแนนซ์
เอ้าเหรอทำไมอะแล้วทำไมรถถึงไปอยู่ไฟแนนซ์
ป้าก็รู้อยู่ว่าเศรษฐกิจมันแย่
เออใช่มันก็จริงอะช่วงนี้ใครๆก็แย่ก็เพราะว่าไอ้โรคโควิดเนี่ย
ใช่ครับป้า รถหนูเลยไปอยู่ไฟแนนซ์
อีหนูน่าสงสารอะอย่าว่าเลยช่วงเนี้ยเศรษฐกิจมันแย่มันก็หาเงินยากอะ
ใช่ครับป้า แต่ประเด็นคือ แม่หนูโดนหวยกิน ก็เลยเอารถหนูไปไว้ไฟแนนซ์ก่อน
โอ้ยอีหนูกำลังดราม่าเลยที่แท้แม่โดนหวยกินเลยเอารถไปไว้ไฟแนนซ์
ใช่ครับป้า แต่แม่บอกว่างวดหน้าจะเอารถคืนให้ ถ้าแม่ถูกหวย
เหรอเอองั้นป้าก็ขออวยพรให้แม่อีหนูอะถูกหวยเนาะแต่แม่อีหนูอะชอบแทงหวยเหมือนป้าเลยเนาะ
แล้วป้าจะไปไหนเหรอครับ อ๋อ จะเอาของไปฝ ของพี่ชีต้าเหรอครับ
ใช่แม่อีหนูนี่รู้ดีจริงๆเลยแต่นี่นะป้าจะบอกให้นะป้าไม่ได้ไปฝากอีหนูชีต้าอย่างเดียวนะนี่ ป้ามาฝากหนูด้วยมีเป็ดอร่อยมากครัวจรัญเป็ดย่างอร่อยสุดๆ
ขอบคุณครับป้าป้ารู้ได้ไงเนี่ยหนูกำลังหิวเลย ขอบคุณครับ
อ่ะอีหนูร้านเนี่ยอร่อยถ้าอีหนูอยากกินนะเดี๋ยวป้าจัดให้เฮ้ยนี่มันคำพูดของแม่ขี้งกนี่นะโอ๊ยเล่นหลายอย่างงงไปหมดแล้วอีหนูเอาไปกินร้านเนี่ยอร่อย
ขอบคุณครับป้าอิ่มจังตังอยู่ครบหนูไปก่อนนะครับป้า
ไปอีหนูกินดีๆนะบ๊ายบาย โอ้เอายำไปให้อีหนูดีกว่า เอา นั่นมันอีหนูนี่นะ แล้วมันจะซิ่งกันไปถึงไหนเนี่ย อีหนู อีหนู อ้าวไม่เห็นเราเหรอ กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน
กลับมาแล้วป้า
ป้าเป็นไรปะเนี่ย
ป้าจะดูเขามาไปปะเนี่ย
เนี่ยก็ไม่เห็นป้ากันเหรอจะรีบไปไหน อีหนูนี่ ป้ามีอะไรมาฝาก
เฮ้ย
ของฟรีอีกแล้ว
เอาเลยป้ากำลังหิวไว้เนี่ย
ไปเร็วๆเจ้านี้อร่อย
อะไรอะป้า
คนน่ากินเลยอะป้า
มีไข่ด้วยอ่ะ
อ๋ออีหนูเนี่ยเหรอยำเพื่อสุขภาพและนี่น้ำยำเขามีอย.ด้วยนะ
ป้างั้นกินเลยได้ไหมอะเห็นแล้วแบบน้ำลายมันไหลออกมา
ป้าจัดเลยป้า
จะกินอะไรกันก็ได้แต่หนูจองไข่นะ
ได้อีหนูเดี๋ยวป้าทำให้
ป้าน่ากินอ่ะ โอ้โห
หูป้าแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วว่า
เปรี้ยวปากอะป้า
ก่อนกินนะป้าขอบอกว่ายำร้านเนี่ยนะอร่อยสุดเขาเป็นยำผักเพื่อสุขภาพอุ้ยอร่อยเอางี้ดีกว่ากินเลยจะได้รู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนเอามา
ป้าน้ำยำเขาอร่อยอ่ะ
หืมป้า กลมกล่อมมาก
ป้าอร่อยจริง
ป้ามันอร่อยอย่างนี้อ่ะแล้วถ้าพวกหนูอยากกินอีกอ่ะพวกหนูจะซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
ใช่ป้า
นี่เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาเพราะนี่น้ำยำเอสฟู้ดมีเบอร์โทรศัพท์นี่นะอีหนูเขามีเพจด้วยนะนี่ตามเพจนี้เลยถ้าอยากกินโทรสั่งได้เลยเขาส่งทั่วประเทศ
อย่างนี้ก็ดีดิป้าถ้าสมมติว่าหนูอยากกินอ่ะหนูก็โทรสั่งที่เพจได้เลยใช่ไหม
เอออย่างเงี้ยก็ดีเนาะ
อร่อยอ่ะป้าแถมเขามีอย.ด้วยสะอาด
ใช่อีหนูมีอย.แล้วนี่นะเขาเป็นโอท็อป4ดาวนี่อีหนูโอท็อป4ดาวไม่ได้ได้มาง่ายๆนะ
โหสุดยอดเลยป้าโอท็อปตั้ง4ดาว
ป้างั้นหนูกินแล้วนะ
กินดิป้ารออะไรอ่ะ
กินดิ กินด้วย
ผักกรึบๆเลยป้า
ใช่มันเป็นยำเพื่อสุขภาพหรือเปล่า เนี่ยทั้งผักทั้งไข่
อร่อยอ่ะ
อร่อยแล้วเนี่ยป้ากินประจำ กินเลยกินเลยอีหนู ทั้งหมดแล้วนี่นะมีกล่อง อร่อย